ห้า เทคนิคสร้างทัศนคติเชิงบวก มี ห้า เรื่องนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองทุกๆวันค่ะ หนึ่ง ค่ะ ตื่นนอนตอนเช้า เริ่มวันใหม่ด้วยการ self-talk พูดกับตัวเองนะคะ พูดกับตัวเองหน้ากระจกเลยค่ะว่า ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนโชคดี ไม่ว่าฉันจะหยิบจะจับ จะทำอะไร ฉันจะทำสำเร็จเสมอ ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ว่าฉันจะอยากทำอะไร สิ่งนั้นจะเป็นไปอย่างที่ฉันต้องการ ฉันมีพลัง ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ฉันอยากจะทำ แล้วฉันทำไม่ได้ เห็นไหมคะ แค่คุณพูดเรื่องดีๆของตัวเอง พูดในสิ่งที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง เมื่อนั้นการที่คุณจะบอกกับตัวเองแบบนี้เป็นการเสริมพลังบวกตั้งแต่แรกนะคะ แล้ววันนั้นทั้งวันคุณจะพบแต่ความโชคดีค่ะ คุณเห็นคุณค่าตัวเอง คุณจะทำทุกอย่างอย่างคนที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณพูดกับคนในกระจกเลย ทำนะคะ ทุกๆเช้า self-talk เริ่มเรื่องแรก ด้วยสิ่งดีๆกับตัวเองค่ะ สองค่ะ คุณต้องโฟกัสค่ะ มีเป้าหมาย มีจุดหมายในการที่จะทำอะไรสักอย่างที่คุณต้องการจะทำให้มันสำเร็จในทุกๆวัน ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นคุณจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในทุกๆวันที่เรามีเป้าหมาย เราจะต้องทำในเรื่องนั้นให้สำเร็จ เมื่อนั้นคุณก็ต้องอยู่กับเรื่องที่คุณต้องการ โฟกัสกับสิ่งนั้นจนสำเร็จ ทุกๆเรื่อง ทุกๆสิ่งที่คุณเลือก นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำให้มันสำเร็จในแต่ละวันค่ะ ข้อสามค่ะ คุณต้องพยายามอยู่กับคนที่มีพลังบวกนะคะ พยายามอยู่กับคนที่สำเร็จ ถ้าเป็นไปได้ เราก็จะเลือกกลุ่มที่มีผลลัพธ์ เลือกกลุ่มที่จะทำให้เรามีแต่พลังบวก เสริมพลังกันค่ะ ในการที่จะคิด จะพูด จะทำ การเลือกเพื่อน การอยู่ในกลุ่มของคนที่มีพลังลบ มีแต่จะทำให้คุณมีพลังลบไปด้วยนะคะ การอยู่ในกลุ่มของคนสำเร็จ คือการที่ทำให้คุณถูกล้อมกรอบอยู่กับพลังงานดีๆ ซึ่งจะมีส่วนที่จะทำให้คุณทำอะไรก็สำเร็จ เพราะว่าคุณก็จะมีแต่พลังบวก มีแต่พลังดีๆ ที่จะเสริมให้คุณมีแรง แล้วก็มีพลังในการทำงานมากๆจริงๆค่ะ ข้อสี่นี่นะคะ มาด้วยกันกับเรื่องของการเลือกคบเพื่อนนะคะ นั่นคือการเลือกเสพสื่อค่ะ จำไว้นะคะว่าการที่เข้าไปดูสื่อนะคะ เข้าไปดูข่าว ซึ่งเป็นข่าวที่มันเป็นข่าวลบๆ หรือว่าเป็นเรื่องของกอสซิป เป็นเรื่องของดารา เป็นเรื่องของไม่อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเราเลย บางครั้งนะคะ ที่เราเข้าไปดูข่าวเศร้า รู้ไหมคะว่ามันทำให้ใจเราดิ่งนะคะ บางทีคุณได้รับพลังลบมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย บางครั้งการเสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้ มันทำให้เราอะเสียโอกาสในบางอย่างไปด้วย เพราะว่า ครั้งหนึ่งที่คุณเข้าไปอ่าน หรือครั้งหนึ่งที่คุณเข้ามานั่งพูดคุยถึงเรื่องของข่าวเล็กๆน้อยๆ บางทีมันกินเวลาเราไปเป็นชั่วโมงโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ และที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณเสียเวลาจริงๆค่ะ ไม่คุ้มที่สุด การเลือกคบเพื่อนกับการเลือกดูสื่อ สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณผิดพลาดไปจากการอยู่ในพลังบวกได้มากๆ สองข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ และสุดท้ายคือคุณต้องให้เวลาตัวเองในการที่สำรวจตัวเองในแต่ละวันค่ะว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยที่คุณอุตส่าห์พูดกับตัวเองมาตั้งแต่เช้า คุณโฟกัสไปแล้วว่าวันนี้คุณต้องการจะทำอะไร หลายๆข้อที่ผ่านมาวันนี้คุณทำสำเร็จหรือเปล่า คุณหลุดไปจากสิ่งที่เราต้องการไว้ไหม คุณทำให้วันนี้มันเป็นไปตามแผนหรือเปล่า มีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วก็ทบทวนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มีอะไรที่สำเร็จ มีอะไรที่ต้องปรับ แล้วคุณก็ทำแบบนี้ทุกๆวันค่ะ การสร้างพลังบวกเริ่มได้จากตัวคุณเองนะคะ ทำไม่ยาก แล้วก็ถ้าคุณทำได้ จะทำให้บรรยากาศในการใช้ชีวิตของคุณ ในการทำงานของคุณ มันจะมีแต่ความสุขค่ะ แล้วก็จะเป็นแรงที่จะเสริมให้คุณไปสู่ความสำเร็จโดยไม่ยากจริงๆนะคะ ห้าเรื่อง ห้าเทคนิคที่จะทำให้คุณอยู่กับพลังบวกมันเสริมจริงๆนะคะ ไม่นอกจากตัวคุณแล้วก็ยังทำให้คนรอบข้างรอบตัวคุณมีความสุขไปด้วยค่ะ โค้ชเอนจอยค่ะ Success Station Podcast ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาฟังเรื่องราวดีๆสำหรับ Podcast กันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ